ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ ใช้เวลาด้วยกัน ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เพื่อเสริมสร้างหนุนจิตและชูใจกันและกัน ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ และผมก็ดีใจที่เห็นพี่น้อง ได้รับพระพร จากช่วงเวลาที่เราได้มีเวลาร่วมกันแบบนี้ ผมก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เราเองเนี่ยอยากที่จะทำ ตรงนี้ต่อไป เพราะว่า หนึ่งถ้อยคำที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยบางครั้งก็สามารถที่จะ ต่อชีวิตของเราให้ยาวออกไปได้อีก เพื่อให้เรามีกำลังใจ มีความหวัง ในการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ ตอนนี้ที่รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตกำลัง พบกับทางตัน ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรายังมีพระวจนะของพระองค์เป็นทางออกให้กับเรา ให้เราแสวงหาคำตอบที่มาจากพระวจนะของพระองค์ และเราก็จะพบว่าพระองค์มีคำตอบให้กับทุกคำถามที่เรามี นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ศึกษากันมาถึงพระธรรม1โครินธ์บทที่6แล้วนะครับ วันนี้เราจะศึกษากันต่อในข้อที่9ถึงข้อที่11นะครับ เราจะไปศึกษากันในข้อที่9ถึงข้อที่11 1โครินธ์บทที่6ผมอยากให้ ชื่อตอนในวันนี้ว่าการชำระ ให้ชอบธรรม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สิ่งที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราในวันนี้คืออะไร ใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่9ได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า คนไม่ชอบธรรม จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณี พวกไหว้รูปเคารพ พวกผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชาย พวกรักร่วมเพศ ข้อ10พวกขโมย พวกที่โลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อโกง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า และข้อ11มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้วโดยพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา ทุกท่านครับ ถ้าเราอ่านดูนะเราจะพบว่า สิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกกับเราเนี่ยก็คือว่า พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า อย่าหลงผิดเลย คนที่ไม่ชอบธรรม นะครับ คนที่ ล่วงประเวณี คนที่ไหว้รูปเคารพ คนที่ผิดผัวผิดเมีย คนที่เป็นโสเภณีชาย พวกลักร่วมเพศ พวกขโมย พวกโลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อโกงเนี่ย พระเจ้าบอกว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า พี่น้องครับ พี่น้องอยากมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าไหมครับ การที่เรามีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยหมายความว่า เราเองเนี่ยมีสันติสุขกับพระองค์ ทุกวันนี้มีผู้เชื่อมากมายที่ไม่มีสันติสุขกับพระเจ้า เพราะว่าเขาไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระองค์ จึงทำให้เขาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเสมือนหนึ่งกับว่าเขาอยู่ตัวคนเดียว ทั้งที่เขามีพระเจ้าอยู่ข้างใน มีพระเจ้าประทับอยู่ แต่ว่าเขามีชีวิตราวกับว่าอยู่ด้วยตัวของเขาเองคนเดียว เพราะว่าเขาขาดจากการมีสันติสุขกับพระเจ้า ขาดจากการสามัคคีธรรมกับพระองค์ ขาดจากการมีส่วนในแผ่นดินของพระองค์ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เขายังคงตัดสินใจที่จะดำเนินชีวิตในฝ่ายเนื้อหนังอยู่นะครับ จึงเป็นไปได้ว่าเราซึ่งเป็นผู้เชื่อบังเกิดใหม่ มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ภายในเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตเหมือนกับว่าไม่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า คนที่ประพฤติแบบนี้เนี่ยจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งผมเองแล้วก็ทุกๆท่านที่มีโอกาสได้ฟังอยู่ในเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่อยากที่จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินชีวิตในทิศทางซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งซึ่งพระคัมภีร์ได้ยกขึ้นมานะครับ ก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ชอบธรรม เราจะต้องเป็นคนที่ไม่ล่วงประเวณีนะครับ ไม่ไหว้รูปเคารพ ไม่ผิดผัวผิดเมีย ไม่เป็นโสเภณีชาย ไม่ลักร่วมเพศ ไม่ขโมย ไม่โลภ ไม่ขี้เมา ไม่ชอบกล่าวร้าย และไม่ฉ้อโกง ถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ย เราก็จะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า คือเราจะมีสันติสุขกับพระองค์ และก็จะมีสามัคคีธรรมกับพระองค์ แต่ว่าทุกท่านครับ พระคัมภีร์ได้บอกต่อไปในข้อที่ 11 บอกว่า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ มีใครที่จะมีความจริงใจ และตอบกับตัวเองได้ไหมครับว่า ตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ผมยอมรับว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ พวกเราเนี่ยซึ่งมาเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ เราได้รับการชำระล้างแล้ว นะครับได้รับการ พระคัมภีร์บอกว่า ได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเคยเป็นอะไรมาก็ตาม นะครับวันนี้ไม่ว่าเราจะเคยเป็นอะไรมาก็ตามณเวลานี้เนี่ยให้เราบอกกับตัวเองว่า เราได้รับการ ล้างชำระแล้ว เราได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เราได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว ไม่ใช่ด้วย สิ่งของ ไม่ใช่ด้วยความดีที่เราทำ นะครับ แต่เป็นโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา นะครับโดยพระเยซู กับพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย ชำระเราให้บริสุทธิ์ ให้เป็นคนใหม่ ให้เราเป็นคนซึ่ง ได้รับการล้างชำระ จากที่เคยเป็นผ้า ที่เคยแดงกล่ำเนี่ยก็กลายเป็นผ้าที่ขาวสะอาด จากที่เคยเป็น สิ่งซึ่งปนเปื้อนเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งซึ่งบริสุทธิ์ นะครับ พระนามของพระเยซูและพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่ชำระเรา ให้บริสุทธิ์ ฉะนั้นเราจึงไม่มีอดีตอีกต่อไป เราจึงเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ และพร้อมที่จะสามารถเริ่มต้น ทำสิ่งใหม่ๆได้ นะครับนี่คือข่าวดีที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านเลย และเราสามารถที่จะกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้เสมอ ในทุกเวลาที่เราต้องการ พระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อที่พร้อมเสมอที่จะให้อภัยลูกของพระองค์ พร้อมเสมอที่จะ ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มาช่วยเหลือเรา นะครับ ไม่มีใครหรอกครับพี่น้องที่ไม่เคยผิดพลาดในชีวิต เราต่างผิดพลาดกันทั้งนั้น นั่นคืออดีตของเรา นะครับ ฉะนั้นไม่ว่า วันนี้เนี่ย ท่านจะเป็นใครก็ตาม ไม่อยากให้ท่านกล่าวโทษตัวท่านเอง เพราะพระคัมภีร์ก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้นั่นหมายความว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ตกใจ ที่จะเคยเห็นเราเคยเป็นแบบนี้ในอดีตมาก่อน นะครับ แต่พระคัมภีร์คาดหวังว่า ในวันที่เราได้รับความจริงตรงนี้เนี่ย เราจะเกิดความรู้สึกเสียใจ กลับใจ และหันมาเดินในเส้นทางใหม่ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา และเมื่อเราเสียใจ เรากลับใจ แล้วเดินอยู่บนเส้นทางของพระเจ้าเนี่ยพระองค์จะชำระเราให้บริสุทธิ์ ชำระเราให้ชอบธรรม และล้างเราให้สะอาด เพื่อเราจะสามารถเป็นคนใหม่ในพระองค์ และสามารถที่จะดำเนินชีวิตใหม่ได้ นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าการที่เราจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ โดยพระคุณที่พระเจ้ามอบให้กับเรา นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตเนี่ย มันอาจจะเป็นตราบาปที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีพอเราเป็นคนซึ่ง ขาด ซึ่งคุณสมบัติที่ดี แต่พระเจ้าไม่ได้นับว่าเราเป็นคนชอบธรรม หรือว่าเป็นคนดี ผ่านทางความดีที่เราทำนะครับพระองค์ นับว่าเราเป็นคนชอบธรรมหรือว่าเป็นคนดีได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราวางใจในพระนามของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ และความชอบธรรมของพระบุตรของพระองค์นั้นก็เข้ามาแทนที่ความอธรรมของเรา นะครับ ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยผิดพลาดอะไรมา ในชีวิต จะเคยทำอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าทำและเราเกิดพลั้งพลาดทำไป ไม่เป็นไรครับพี่น้อง วันนี้คือวันที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ความรักของพระเจ้าความเมตตาของพระเจ้าเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า พระองค์พร้อมเสมอที่จะให้อภัยเรา และให้เราสามารถที่จะกลับมาตั้งตัวใหม่ได้ ให้เราตัดสินใจในวันนี้นะครับว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ ตัดสินใจพร้อมกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะทิ้งชีวิตเก่าๆของเรา ที่เคย เดินออกนอกเส้นทางของพระเจ้า ทิ้งเส้นทางเก่าๆ ที่เราเคยเดินออกห่างจากแผ่นดินของพระองค์ และเราตัดสินใจว่า เราจะกลับมาเดินอยู่ในเส้นทางของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง พระองค์พร้อมเสมอ ที่จะ เปิดรับ ให้เรากลับมาหาพระองค์ นะครับ ผมเชื่อวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้กับเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า ผมมีโอกาสได้คุยกับหลายๆท่านนะครับ รวมถึง ได้มีโอกาส ให้คำปรึกษา กับหลายๆท่าน รับฟังปัญหาของหลายๆท่านเนี่ยก็พบว่า หลายท่านเนี่ย ติดอยู่กับ ความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตของตัวเอง คือ ก่อนรับความรอด หรือว่า ก่อนหน้านี้เราอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดมานะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เรา ผิดต่อพระเจ้าเรา อยู่ห่างจากพระองค์เราไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระองค์และเราก็อยู่ห่างจากพระองค์มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ไม่กล้าที่จะกลับมาหาพระองค์ แต่ว่าพระคัมภีร์ที่เราได้ศึกษากันในวันนี้เนี่ยบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้เรา นะครับ และพระองค์เนี่ย ไม่ได้ตัดสินพิพากษาเราแต่พระองค์มีความรักมีความเมตตา ที่จะ นำเรากลับมายังแผ่นดินของพระองค์ หากแต่เพียงแค่ว่า ใจของเราเนี่ย ยอมต่อพระองค์เท่านั้นเอง ถ้าวันนี้พี่น้อง เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำ และอยากที่จะกลับใจใหม่ พี่น้องสามารถที่จะกลับใจได้นะครับ และเรากลับมาหาพ่อของเรา ผู้ซึ่งพร้อมเสมอที่จะโอบอุ้มเรา และ ฟื้นสภาพให้กับเราเหมือนกับบุตรที่หลงหายไป เมื่อเขากลับมาหาพ่อของเขาเนี่ย พ่อของเขาไม่ได้ถามอะไรสักคำเลย ว่าไปทำอะไรผิดมาบ้าง แต่พ่อของเขาเนี่ย วิ่งเข้าหาเขาด้วยความรัก โอบกอด และนำชุดที่ดีที่สุด มาสวมใส่ให้กับลูกของตัวเอง นั่นก็คือภาพของพระบิดาของเราในสวรรค์ ซึ่งพร้อมเสมอที่จะ รอคอยให้คนที่เคยผิดพลาดอย่างพวกเราเนี่ยกลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่ง นะครับและพระองค์พร้อมเสมอที่จะชำระเราให้บริสุทธิ์ ชำระเราให้ชอบธรรม ด้วยพระนามของพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณของพระองค์ พระองค์ทำเพื่อเรานะครับฉะนั้นอยากให้เรามีกำลังใจ ที่จะกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จากคนซึ่งอาจจะเคยเป็นคนอธรรม พระเจ้าจะเปลี่ยนให้เป็นความชอบธรรม จากคนซึ่งเคยล่วงประเวณี พระเจ้าจะเปลี่ยนให้กลายเป็นคนซึ่งรักเดียวใจเดียว นะครับ คนซึ่งเคยโลภละโมบ เหมือนกับไหว้รูปเคารพ ก็จะกลายเป็นคนซึ่ง ไม่โลภ แต่เป็นผู้ที่ให้ออกไปด้วยใจกว้างขวาง คนที่เคยเป็นโสเภณีชายหรือรักร่วมเพศ พระเจ้าก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นคนซึ่งสามารถที่จะ รักเพศตรงข้ามได้ นะครับพระเจ้าเปลี่ยนเราได้ครับพี่น้อง พระเจ้าเปลี่ยนเราได้ หากแต่เพียงเราเลือกที่จะให้พระองค์เปลี่ยน นะครับ อยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเรายอมต่อพระองค์ใจเราถ่อมต่อพระองค์เนี่ยพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลง คนซึ่งเคยเป็นโสเภณีชาย รักร่วมเพศเนี่ย ให้กลายเป็นคนซึ่ง สามารถที่จะรักเพศตรงข้ามได้ และเลิกจากพฤติกรรม รักร่วมเพศได้ นะครับเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์ไม่ได้กล่าวโทษเรา พระองค์ให้โอกาสเราที่เราจะเริ่มต้นใหม่ และเมื่อเรากล้าที่จะยอมรับกับพระเจ้าว่าเราเสียใจกับสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดลงไป และเราเลือกที่จะดำเนินชีวิตใหม่เนี่ย พระเจ้าก็จะให้กำลังกับเราในการที่จะก้าวผ่านสิ่งที่ตัวตนของเราเคยทำผิดพลาดในอดีตเนี่ยให้สามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ พระเจ้าจะเปลี่ยนจากคนที่ขโมย ให้กลายเป็นคนที่แบ่งปันออกไปด้วยใจกว้างขวาง คนที่โลภ ก็กลายเป็นคนที่ใจกว้าง พระเจ้าจะเปลี่ยนคนที่ขี้เมา ให้กลายเป็นคนที่มีสติปัญญา พระเจ้าจะเปลี่ยนจากคนที่ชอบกล่าวร้าย ให้กลายเป็นคนที่สามารถใช้ถ้อยคำเพื่อเสริมสร้างหนุนจิตและชูใจ พระเจ้าจะเปลี่ยนคนที่ฉ้อโกงให้กลายเป็นคนซึ่งซื่อตรงและสัตย์ซื่อได้ พระเจ้าสามารถเปลี่ยนเราได้ครับพี่น้อง และพระองค์เปลี่ยนแล้วโดยการให้ชีวิตของพระบุตรของพระองค์เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตัวเองใหม่ ว่าเราเป็นคนใหม่ในพระองค์ เป็นคนใหม่ในพระคริสต์เป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์นะครับ และความชอบธรรมที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะสำแดงออกมาเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพ เมื่อเราเชื่อเรากล่าวและลงมือปฏิบัติตามอย่างที่เราเชื่อจากหัวใจของเรา นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากนะครับที่ได้ อยู่ด้วยกันมาจนถึงเวลานี้และผมเชื่อว่า ถ้อยคำที่เราได้ศึกษากันในวันนี้เนี่ย จะเป็นแรงใจ กำลังใจเป็นความหวังให้กับพี่น้องในการดำเนินชีวิตต่อไปในสัปดาห์นี้ นะครับ ผมก็ขออธิษฐานขอพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุข จะสถิตอยู่ท่ามกลางพี่น้อง และให้กำลังใจกับพี่น้องอยู่เสมอ และทำให้พี่น้องนั้นได้พบถึงหนทาง ที่ดีที่สุดที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ